AlexanderIsak ตัดสินใจจะไม่เล่นให้นิวคาสเซิลอีกต่อไป AlexanderIsak ไม่มีความตั้งใจที่จะเล่นให้กับนิวคาสเซิลอีก โดยมีรายงานว่าเขาได้แจ้งกับเอ็ดดี้ฮาวถึงความต้องการย้ายทีมตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว อิซักยังคงไม่อยู่ในแผนการเล่นของนิวคาสเซิลสำหรับฤดูกาลใหม่ และจะไม่ได้ลงสนามในเกมเปิดพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้กับแอสตันวิลล่า DavidOrnstein จาก The Athletic รายงานว่า กองหน้าชาวสวีเดนยืนยันหนักแน่นว่า เขาจะไม่ลงเล่นให้สโมสรอีก หลังจากสื่อสารแผนการย้ายทีมไปเมื่อหลายเดือนก่อน ออนสตีนเขียนว่า อิซักไม่มีความตั้งใจที่จะกลับมารวมทีม ซึ่งต่างจากการอัปเดตเชิงบวกในภายหลังจากเพื่อนร่วมงานอย่างคริสวอล์กซึ่งระบุว่าฮาวยังคาดหวังว่าจะโน้มน้าวให้เขากลับมาได้ เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีม ซึ่งยอมรับว่าไม่ได้ควบคุมเต็มที่ในอนาคตของอิซัก ได้รับแจ้งถึงความตั้งใจย้ายออกก่อนฤดูกาลที่แล้วจะจบ เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจาก PaulMitchell อดีตผู้อำนวยการฟุตบอล แจ้งตัวแทนของอิซักเมื่อซัมเมอร์ก่อนว่า เขาจะยังไม่ได้รับสัญญาใหม่ จึงมีการตัดสินใจว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับสองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีสุดท้ายของเขาที่เซนต์เจมส์พาร์ค และมีการระบุว่าความรู้สึกว่าถูกผิดคำสัญญาเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้อิซักต้องการย้ายทีม ลิเวอร์พูลกำลังรออยู่ หลังจากยื่นข้อเสนอแรกมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์แต่ไม่สำเร็จ นิวคาสเซิลตั้งค่าตัวอิซักไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์และเชื่อกันว่าพวกเขาต้องหากองหน้าใหม่ สอง คน เพื่อแทนทั้งอิซักและคัลลัมวิลสันก่อนจะยอมปล่อยในราคานี้ ตลาดนักเตะจะปิดวันที่ หนึ่ง กันยายน และคาดว่าอิซักจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลก่อนเส้นตาย เก้าโมงเช้า เหตุผลที่นิวคาสเซิลอาจชะลอการเจรจากับลิเวอร์พูล อีกประเด็นคือลิเวอร์พูลจะบุกเยือนถิ่นไทน์ไซด์ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สอง วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน จึงมีเหตุผลที่นิวคาสเซิลอาจรอหลังเกมนั้น เพื่อไม่ให้แชมป์เก่าได้เปรียบเก็บ สาม แต้มจากเซนต์เจมส์พาร์ค หลังเกมนั้นยังเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ก่อนตลาดปิด ซึ่งนิวคาสเซิลก็หวังว่าจะมีกองหน้าตัวหลักคนใหม่แล้ว รายชื่อตัวเต็งเสริมทัพ นิโคลัส แจ็กสัน เชลซี ซามูอาเกโอวา ปอร์โต ยอร์เกนสตรานลาเซน วูฟส์ ออลลี่วัตกินส์ แอสตันวิลล่า กอนซาโล รามอส เปแอสเช และโยอานวิสซา เบรนฟอร์ด ซึ่งคาดว่าจะมาแทนวิลสัน
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ